สวัสดีค่ะ FC โจพารวย พ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 15 กันยายน 2566 ก็ใกล้มื้อมาแล้วเนาะค่ะ มื้ออื่นกับวันที่ 15 เอ้ย มื้ออื่นกับวันที่ 16 ตรงกับเลขออกนะคะ มื้ออื่นรัฐบาลไทย ใกล้มื้อแล้ว ผู้ใดมีฝันดี ผู้ใดฝันดีก็โทรมาบอกมาคุยกับโจพารวยก็ได้เด้อค่ะ ยินดี ยินดีรับค่ะ ยินดีรับเป็นสะพานบุญ งานบุญงานหยังค่ะ ผู้ใดอยากออกตัวเลขจั่งใดก็โทรมาหาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแนวทางค่ะ แนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ของอาจารย์หนุ่มเมืองยศค่ะ อาจารย์ก็สิบ่ค่อยว่างเนาะค่ะ โทรไปก็สิยากนำหลานค่ะ คัน 2 ทุ่มครึ่งไปแล้วก็จักแม่นอาจารย์นอนหรือบ่นอนก็บ่จัก อาจารย์ก็สิติดธุระภารกิจ คือว่าต่างจังหวัดก็สิฝนตกแหน่จั่งซี้เนาะ ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่ ก็เลยอาจารย์ส่งมาให้ ก็เลยสิได้มานั่งเว้าเอาเองค่ะบัดนี้ สำหรับตัวเลขของอาจารย์หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะ มาแล้วเด้อ ของอาจารย์งวดนี้พิเศษ มีพิเศษด้วยค่ะงวดนี้ ก็คือมีเลขธูปมาด้วย เอา มาเบิ่งย้อนหลังเนาะค่ะ ย้อนหลังของงวดที่แล้วค่ะ อันนี้เป็นย้อนหลังของงวดที่แล้ว 1 กันยายน อาจารย์หนุ่มเมืองยศ เพิ่นให้วิ่งบนล่าง 0 กับ 8 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 05 08 09 58 88 98 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าจับคู่ของอาจารย์บ่เข้า แต่เข้าเลขวิ่งค่ะ เลขสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 ก็คือ 478 ค่ะ 478 8 อยู่หลักหน่วยของอาจารย์เลขวิ่งค่ะ เข้านะคะ เท่าที่เบิ่งมานี่หลักหน่วยของอาจารย์เบิ่งย้อนหลังกลับไป เลขวิ่งของอาจารย์เข้าหลักหน่วยมาสามงวดติดเลยเด้อค่ะ หลักฐานต่างๆเนาะค่ะ ให้ไปเบิ่งย้อนหลังในคลิปก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าเลขจับคู่อาจารย์ก็ฉิวเฉียดเนาะ 98 เลขออก 78 58 เนาะค่ะ อันนี้ก็ฉิวเฉียด เลขวิ่ง เลขวิ่งของอาจารย์ ส่วนใหญ่สิมาหน่วยเนาะค่ะ เนี่ย ผู้ใดมีหลัก 10 ผู้ใดมีหลัก 10 ก็เอามาใส่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นของงวดที่แล้วเนาะค่ะ บัดนี้ มาเบิ่งงวดนี้ก็สิเว้าหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าให้มันได้แต่ละคลิปก็ให้ได้ 10 นาทีค่ะ แต่ว่างวดนี้ 16 กันยายน 2566 เพิ่นมีพิเศษเนาะค่ะ มีเลขธูป เพิ่นเอาเหรียญรัชกาลที่ 5 เนาะค่ะ ไปเฮ็ด แต่ว่าเหรียญรัชกาลที่ 5 งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าอยู่เด้อ เพิ่นเข้าสองตัวหน้าเด้อค่ะ 784 บอกเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขหยัง 784 นี่ล่ะ เลขก็เข้า 78 แต่ว่าบ่ได้เอามาลงช่องเนาะค่ะ ของงวดที่แล้ว บัดนี้งวดนี้ อาจารย์ให้วิ่งบนล่างเนาะค่ะ 8 กับ 2 อ่ะ เพิ่นวงไปที่ 8 ค่ะ อาจารย์วงไปที่เลข 8 ค่ะ แล้วก็จับคู่สองตัวก็มี 72 82 92 87 88 89 ค่ะ วงไป อาจารย์วงที่ 72 92 87 89 นะคะ ก็จับเอาค่ะ จับเอาเด้อค่ะ คันแม่นว่าชอบแบบใด มีหลักใดมาใส่ก็เอามาใส่เลขวิ่งของอาจารย์เนาะค่ะ เพิ่นเน้นไปที่ 8 แต่ว่าบางครั้งเลขรองก็ออกคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าหลักหน่วยของอาจารย์สามตัวท้ายรางวัลที่ 1 เข้ามาสามงวดติดแล้วค่ะ งวดนี้สิเป็นงวดที่ 4 หรือเปล่านะ หรือสิเป็นหลัก 10 ไปบ่ หรือจั่งใด อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ โจพารวยก็เอามาแนวมานำเสนอค่ะ เพราะว่าเบิ่งย้อนหลังของอาจารย์แล้ว มาหลักหน่วยค่ะ เลขวิ่งอาจารย์ย้อนหลังกลับไป แล้วก็สามตัวก็ 692 492 นะคะ น้ำหนักพอกัน เพิ่นบ่ได้วง บาดนี้มีพิเศษก็คือเลขธูป เลขธูปก็คือ ที่เพิ่นเอาเหรียญรัชกาลที่ 5 ไปทำอะค่ะ เพิ่นก็ได้ 749 ค่ะ จับสองตัว 74 79 ก็กลับเอาเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ บัดนี้ก็สิเป็นพิเศษ มีความฝันของโจพารวยและของแอดมินเนาะค่ะ ฝันก็ไปหาพระอาจารย์มา พระอาจารย์ก็ว่าสิมีโชคมีลาภเปิดแล้วเด้อ เพิ่นว่า มีโชคมีลาภอยู่งวดนี้ บาดนี้ความฝันของโจพารวยค่ะ ฝันว่าไปหาของที่สิเอาไปหล่อพระเนาะค่ะ เพิ่นสิสร้างพระ ก็เลยไปหาของ บ่ว่าสิเป็นทองหรือเป็นเงินจั่งซี้นะ ก็สิเอาไปหล่อพระ บัดนี้ก็ไปย่างหา ก็เลยได้สร้อยเงินเนาะค่ะ จับเอาสร้อยเงิน สร้อยเงินเพิ่นก็ห้อยเป็นดอกไม้ติดมานำแหน่จั่งซี้นะ เป็นดอกไม้ เป็นสีเงิน เป็นสร้อยเงินจั่งซี้ล่ะค่ะ จับเอามา ความฝันก็มีเท่านั้นเนาะค่ะ ของโจพารวย ทองบ่เอาค่ะ แต่เอาเงินเนาะค่ะ ในความฝันก็เลยเบิ่งในเลขทำนายฝันเพิ่นว่าเด่น 2 รอง 0 ค่ะ เด่น 2 รอง 0 ก็มี 22 02 เนาะค่ะ 08 03 สามตัวก็ 203 308 แล้วก็ 228 ค่ะ ก็บ่ค่อยฝันค่ะ ก็ฝันครั้งแรกเนาะค่ะ อันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางนำเสนอค่ะ เพราะว่ามื้อนั้นก็ไหว้พระเนาะค่ะ ก็นึกอธิษฐานในใจว่า โอ้ย อยากได้โชคได้ลาภ เพิ่นก็เลยฝันว่าได้จับสร้อยทอง เอ้ย สร้อยเงินค่ะ แต่ว่าสร้อยสิแปลเป็นจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะ สร้อยก็ 00 ก็เป็นกลมๆ ก็สิเป็น 00 คือว่าเนาะ ก็เป็นฝันครั้งแรกของโจพารวยค่ะ เนาะค่ะ คันว่าสร้อยตีเป็นอันใด สำหรับเอฟซีของโจพารวยก็ตีเอาเองโลดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็สิชอบ โจพารวยก็ชอบอยู่ 08 ค่ะ 08 02 เนาะค่ะ 28 28 จัก 8 สิมาอีกหรือบ่ 228 ค่ะ ชอบอยู่ค่ะ ฝันครั้งแรก อันนี้ก็ได้ สิฝันแม่นหรือเปล่าก็บ่จัก อันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เอฟซีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขออภัยไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้โจพารวยเด้อค่ะ สิไปได้เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจ ให้กับโจพารวย หาตัวเลขดีๆ มาเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นของเซียนสั่งล็อกสารคามอ่ะ ยังบ่เบิดเวลาขออีกนิดนึงเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นงานของเซียนสั่งล็อกสารคามค่ะ เลขวิ่งของเซียนสั่งล็อกสารคาม อันนี้แนวทางของเพิ่นนี่ วิ่งบน 2 กับ 3 ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นก็บ่เคยหลุดเด้อค่ะ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างของเซียนสั่งล็อกสารคามนี่ค่ะ งวดนี้เพิ่นเน้นไปที่ 2 เนาะค่ะ รอง 3 ตัวเลขที่ให้ 25 26 27 29 37 38 35 30 เนาะค่ะ แต่ว่าลืมถามเพิ่นว่าเน้นตัวใด เนี่ย ลืมถามอาจารย์ค่ะ เลขวิ่งล่างงวดที่แล้วก็เข้า 9 ค่ะ เพิ่นให้ 9 มาตัวเดียว แต่ว่าล่างงวดนี้ให้ 0 กับ 1 เนาะค่ะ ก็สิมี 05 06 07 15 16 17 เนาะค่ะ ของอาจารย์ คันอยากได้เลขลาวเนาะค่ะ อันนี้สำหรับเลขลาวของอาจารย์ ผู้ใดอยากได้ก็โทรไปหาอาจารย์ 0838618564 เด้อค่ะ อาจารย์เซียนสั่งล็อกสารคาม เลขวิ่งเข้าตลอดค่ะ อันนี้เพิ่นกะเลขวิ่ง เซียนเลขวิ่งคือกันค่ะ มื้ออื่นก็สิออกแล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้เอฟซีโจพารวย มีโชคมีลาภ มีหมาน เฮงๆ ปังๆ มื้ออื่นในวันที่ 16 กันยายน 2566 นี้ สู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ